คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มันอยากได้เลยกำลังโจ่งขึ้นเลย
จีอาร์ซีนะงานพิมพ์นะดีจีอ่ะมามาก่อนเลยมันจะได้เล่นกันก่อนดีจีอ่ะ
ก่อนเลยมันจะได้
อีกหนึ่งนาทีนะอีกหนึ่งนาทีนะโอ้
เออมึงกันพี่
ไอ้งานอย่างนั้น
อ๋อเฮ้ยดูดิไอเลส
ไม่บอกของมันเลสไม่เอาไม่เอา
มัน มันอิ่มแล้วไอ้ดีอ่ะไปดูของเลย
ก็ไอ้นี่นะไงฟูแล้วไงก็สั่งหมดแล้วเลยไม่งานละ
ไม่งานก็ให้แก
เมื่อก่อนนี่แบบงานทั้งวันทั้งคืนอันนี้ไม่ละ
ว่าว่าจะมาโอ้ยให้พักผ่อนบ้างเมื่อ
ดูพี่ชายเองหน่อยไอทีอ่ะมันขยันเนี่ยตอนเนี้ย
ร้านส้มมีใครเล่นไหมร้านส้มอ่ะร้านส้มเจอเรียวเซนนะร้านส้มเจอเรียวเซนเดอร์เล่นไหม
ได้เดี๋ยวไปร้านส้มเดี๋ยวไปร้านส้ม
ครบหกแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่ทันก็ไม่เป็นไร
ร้านส้มมีสองพันสี่
ร้านเพื่อนนะพี่ร้านโอเวอร์เลย
รถไหนกาช้าไหน
กำลังไปร้านส้ม
เห็นว่าจกปูนี่ว่าตอนนี้มันมี story อ่ะ
แบงค์ส้มอาซี
ดีจีข้าถามดีจีข้าถาม
รถอะไรเซโน่เหรอรถยอด
เราอยู่ไปไม่ได้
ยอดมีหลายอย่าง
มามา
พี่เรียกไปเพจมาไปกันจีขอบคุณนะขอบคุณ
อ๋อเคเกอร์ดีดี
ส้มขาสีก้าสีขาส้ม
ดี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 อ๋อแล้วแต่เลยแต่นี่ว่าถ้าไอ้นี่เก็บไว้ดีกว่า
มีสอง
เคเกอร์ดีดีสุดแล้วในบรรดาบรรดารถรถกาชามดีสุดแล้วเคเกอร์
จุดอยู่ร้านเกมนะครับ
ดีสุดแล้ว
ใครเนี่ยขาดหนึ่งอ่ะไอจีอ่ะ
พี่เพกำลังเต็มปะเต็มไม่ต้องไป
ส้มขาสีร้านสีขาส้ม
เราไปครับเดี๋ยวรับพี่หน
จะขายไอ้คันนี้
มีสอง
ดีดี รถย่อมันเป็นรถสี่อะเลยดี มันเป็นเบนซ์นั่งสี่อะโอ้ยเฮียจามสองทีวัดแดกแป๊บนะปิดลมแป๊บ
ไอ้เราอ่ะ แดงมีคนมากันอ่ะ โห
ส้มขาดสี่ร้านสี่ขาดส้ม
แดงมีน้ำเงินสามเขียวสาม
ไปแดงแดงแดงต้องมีคน
ร้านส้มขาดขาดสามร้านสามขาดส้ม
เดี๋ยวผมแกทันไปแดงแดงนะ แดงแดงขาดสาม
หนนรีวายกำลังไปส้ม
ร้านส้มขาดหนึ่งร้านหนึ่งขาดส้ม
ขาดสามนะแดงขาดสามฮัลโหลไม่จี บ้านเรานะเว้ยบ้านเราแตะก็คือเสียนะ
พี่พี่พี่มาแดง
ขาดสอง แดงขาดสอง
โอ้ยเฮียจามสี่ทีวัดแตกเลยเทะ
แฮนแดงขาดสองแฮนแดงอ่ะ
จีขาดหนึ่ง
ส้มขาดหนึ่ง
ขาดส้ม
สรุปดีจีขาดปะเนี่ย
ถ้าหลบพี่ร้านร้านที่จีผมพูดมีใครได้ยินผมไหมพูดแบบไม่กดวอลอะ
ถ้าไม่ได้ยินเองต้องรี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 ไมค์ที
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลเลี้ยวครบยังดีจี
รถดี้ไปร้านไหน
อันหนึ่งอัน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่หน้าทัน
ดีพี่
แต่ร้านบนอ่ะร้านบนสองนาทีนะแล้วก็ร้านปืนสามนาที
เชิญดีจีหน่อย
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยระแดงระแดง
ไม่ได้
ตกฝนตก
ไปมายึด
ระแดงเรากี่แก๊งอ่ะ
แลนส้มขาดหนึ่งแลนหนึ่งขาดส้ม
เราจะปล่อยระแดงเหรอ
เฮ้ยถ้าถ้าถ้ามันเยอะมาเติมส้มคนหนึ่งแล้วอีกที่เหลือก็ไปงานบ้าน
ไปเลยไปองศาไอ้เรือไปเติมส้มไป
บ้านอะไร
เรือเสียบ้านเราครับรอบนี้
ส้มโมชินจี
ปั๊มไหนปั๊มไหนขาดปั๊มไหนขาด
น้ำโชคน้ำ
หมดแล้วไม่มีแล้ว ทิ้งปล่อยไฟแดง
น้ำส้มขาดสี่
ไม่มีใครไปหรอ
เยอะไปรองานไอ้นี่กันงานบ้าน
อีกคนได้ไหม
สองสองตีอะไรแล้วก็
ไปอยู่ดีจีพี่มาอยู่จะถึงแล้วอยู่องุ่นแล้ว
ดีครบก็
ที่ไหนได้ก่อนเนี่ยบ้านอ่ะ
ร้านอะไรนะ
คือพี่ด้วยนะ
อะไรนะ
อ๋อโอเคเฮียติดรถกลับ
อ่าโอเค
บนแล้วก็ร้านปืน
กำลังไปอยู่
ได้แล้วเหรอ
เจ็ดสองเจ็ดสองผมไม่ชัวร์
ไม่ถ้าบนถ้าบนได้เจ็ดสองเอ้ยร้านปืนได้เจ็ดสองก็ต้องได้เท่ากัน อยู่ร้านปืนอ่ะเอ้ยร้านบนอ่ะเพื่อนเรา
รับความผักของไม่สามารถจะ
มันไม่บอกแต่โดนบัตร
สังสีโมเสอลงสา
จริงเหรอ
ไม่วะ
แทนน้องแทน
ตรงตัว
ไม่พี่ว่า
ตัดไม้ได้ยัง
ไม่ได้เลยไม่มีเงิน
หนึ่งได้แค่ละสี่
อยู่แล้วพี่รถปักสามล้าน
มาเยอะเลยว่ะ
ใครว่างไปดูเจ็ดสองไว้ด้วยนะร้านปืนสามนาทีอ่ะใกล้ได้แล้วเจ็ดเจ็ดสองน่าจะได้แล้วปะ
กับสี่สิบเก้าแล้วติดจูดกันนะ
มองอันนั้นกี่นาทีมอง มอง
ที่มองงานด้านบนอยู่พี่
โอเค
แกงวะเนี่ย
ปืนสามนาที
พี่โก้อยู่ไหนพี่โก้
ยี่แทนเกือบพลาดเมื่อกี้ติ๊กเดียวคือพลาดเลย
มองเสร็จแล้วมองไปดูร้านร้านเจ็ดสอง
ที่ปิดเดี๋ยวพี่ปิดเสียงก่อนเอาจริงนะเดี๋ยวเม้มหน่อยเครียดสงครามโลก
ก็หลงจริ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 ง
พี่รถคันนี้ไม่น่าจอด เล่นนะพี่หมายถึงอะไรอ่ะ
ใครว่างไปดูเจ็ดสองให้หน่อย
ใครว่างดูเจ็ดสองพี่เกี้ยวหน่อยนะ
ไอ้พวกปั๊มนี่ไม่ขอ
ไอ้หม่องไปดูดิหม่องไม่ได้งั้นนี่
งัดร้านบนอยู่
นะ
ใช่มองงัดร้านบนอยู่มองอ่ะ
เกี้ยวไงเกี้ยวไปดูดิงั้น
เกี้ยวงัดเจ็ดสองไม่เป็น
ไม่ถึงเอามาเล่นอะไร
ไปเองเดี๋ยวฝึกงัดด้วย
พี่เข้าไปเดี๋ยวบอกให้
งั้นมองลงร้านปืนเลยนะร้านปืนสามนาทีอ่ะเสร็จนู่นน่าจะเข้าร้านปืนได้พอดี
เกี้ยวผมไม่ได้เม็ดเหลือง
บอกแล้วว่ามันเกลือ
เท่าไหร่สามพันเจ็ดเหรอ
โอ้โหแล้วเลยเจอตัวปิง
อะไรพี่
เติมเท่าไหร่
เราเจอเทานะพี่เราเจอเทาเราเจอเทา
เราเจอเทาเหรอ
ใช่
เราเจอเทาเราเจอเทาเราเจอเทา
เออ
เขามาจับคู่ด้วยเหรอสีเทา
บอกไปแล้วว่าถ้ากาชามันเกลือ
มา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 
มันไม่ฟาร์มไง
ไม่ฟาร์มไงประเด็นเลย
ร้านนี้
เอาแพ็คมาขายได้มั้ง
ไม่บอกนะเขามาจับคู่ทำไมวะไม่รู้กดอีก
ทำไมเราจะยอมเสียเปรียบทำไมอ่ะ
น้ำเงินก่อนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยเติมเท่าไหร่เมื่อกี้สามพันถ้าเองเติมแพ็คฟาร์มเองตีได้เป็นสิบทีอ่ะก็สาม
นี่คือร่างเรานะ
ว่าดีพี่ประเด็นเลย
ที่งัดไหมไปดูร้านปืนดิ
ผมทำเสร็จแล้ว
ไอ้ไฮเปอร์ไดมอนด์มาสามสิบเมตรอะ
เยอะอยู่
เอาปืนชมพูมา
เขาไม่เล่นหรอ
เพื่อนร้านปืนหน่อย
ไม่เขาน่าจะรอเล่นคู่รอลูกนี้คู่นี้จบปะ
เอเจ็ดสองอันแล้วนะเจ็ดสอง
ตายพี่โดนตายนะพี่ด้านหลังอะ
ใครว่างไปช่วยเพื่อนร้านปืนหน่อยทีไปช่วยร้านปืนดิ
ของเต็มตัวเลยว่ะ ถ้าเก็บก่อนอ่ะ
อุ้ยรับ skin ไม้กูขาย skin ไม้ของไอ้แบ๊ก
อุ้ยห่อเฮีย
เขา
หน้าต่อตา
มาหาเราเลยพี่เป็นครับ
มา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 ถึงนาทีนะต้องเล่นแล้วนะ
เอ็งว่าถ้าพี่ยกเอ็งตายไหม
มันนั่งนานไม่ได้นะเว้ยพี่ อ๋อมันต้องกดนั่งเลยเหรอ
ดูชื่อผมได้เทมเปต้าสองคันนะ
ไอ้มันย่อหลบไหมแบบบูทธรรมดาได้เหรอวะเรียวแบบถ้าเขาบูทมาแล้วเราปุ๊บลงอ่ะ
ว่าแบบพี่พี่อันนี้ไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่รองเท้าแกล้งเขานะพี่
หัวแตก
อันนี้ไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่รองเท้าที่เป็นเอ็กเลยเหรอ
ร้านเกม
ใช่เหรอ
เนี่ยรองเท้าของที่เป็นเอ็กที่ผมก็เคยใส่
ร้านเกมอ่ะ
ร้านปืนก่อนร้านปืนเล่นอยู่
มันมองไม่เห็นอ่ะ
แต่มันแบบมันอันนี้เดียวอ่ะ
ใช่กูก็เคยใส่อันเนี้ย
พี่พี่
ถ้าผมทำแกล้งผมก็มองไม่
เฮ้ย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 ดูหน่อย
ร้านเกมได้ปะ
ยึดปั๊มยึดปั๊ม
พี่ไม่มีรถ
ยึดปั๊มยึดปั๊มยึดปั๊ม
ผมผมอยู่ปั๊มอยู่ผมอยู่ปั๊มดีจีเลย
เล่นได้เลยเล่นได้เลยเล่นได้เลยดูดิไปหนึ่งบักคนจัวสังอายมันเอาเรายาป่าปิงเป็นใหญ่มันหมอกูชุบอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นกูชุบเพื่อนอย่างเดียวเพื่อนเล่นกันหมดไอ้เฮีย
พี่บองดูวิชาทิกใหม่เหรอพี่
ที่เฮียอะไรไม่รู้แต่กูเล่นคนเดียวเลย
ได้ไหมน่ะร้านปืนอ่ะ
ได้ไม่ได้
ผมเห็นฮีโร่อะฮีโร่วิ่งมาตาย
ไปร้านเกมเลย
มันหมุดมาโคตรไกลอ่ะ
พี่พี่ต้องแบบอะไรด้วยพี่ไม่ใช่คือไปชิดร้อยไงพี่มีเข้าชิดร้อยอ่ะเออมันก็โดนมัน
ฮีโร่กำลังวิ่งมา
ชุบอย่างเดียวเลยเฮียไม่ได้เล่นเลยพี่ตีไปคนหนึ่งป่ะ
บนงัดไปแล้วใช่ปะมอง
บนไงเวลาบนไง
ตีไปหนึ่ง
ร้านเกมมาร้านเกมต่อ
ตีไปหนึ่งครับแล้วก็ชุบไปสอง
ร้านเกมเขามาเหรอ
ไม่รู้ไม่ผมไม่ได้งัดนะมันจะถึงอยู่กับพี่
โอเคโอเคไอ้มองมองไปร้านมองไปร้านเกมเลย
เฮ้ยมึงดูหน่อยดิกูกูไม่ได้เล่นเลยนะกูชุบเพื่อนเดียวเลยอะ เราเล่นสีอะไรมิ้นท์เหรอ
มินพี่มินมินเอาเล่นในปั๊ม
เล่นในปั๊มนะเล่นในปั๊มเล่นในปั๊มเฮ้ย
ไปเกมใช่ไหม
จะถอยมาไหมขึ้นไหมปั๊ม
ก็เสร็จแล้ว
ตายไม่ติด
เสร็จไหม
เลยวะ
เฮ้ยเฮียหวา
ไม่ติด
ตายหนึ่ง
ไปกับเราไป
งัดหกสิบแล้วหลังสอนอน่าจะใกล้ได้เหมือนกัน
หลังสนอใกล้แล้ว
สนอผมเป็นลังสนอ
เออพี่งัด
จอยเอาไปสองเฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนอะอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ใครรถว่าง
กูเอาให้สองไอ้เหี้ยหันมาเพื่อนตายฟรีคืออะไรอ่ะ
ชุบใครไม่รู้อะ
ทีมงาน
ใช่หรอชุบเขาไหมอ่ะ
ห้าที
หลังสนอ
หนึ่งนาทีน้ำปืนไอ้ร้านเกมหนึ่งนาที
ผมก็หนึ่งนาที
จอยเอาไปสาม
เอารถป่ะ วี เอ็ม อยู่ที่นนท์
หล่นจะไปแล้วเหรอ
เปล่า นนท์ตอนนี้อเล็กเอา วี เอ็ม มาฝากไว้อ่ะ ใครจะขับหรือเปล่า
ใครเล่นร้านอ่ะไปเอา ดี บี เอ็ม
มีใครใช้หรอไม่ใช้ผมเอานะ
คานอยอยู่ไหนอะมา
จอยเอาให้หมดเฮียไอ้จอยตีไปสี่ชุบเพื่อนไปอีกสอง
โอ้แลนแดงก็ได้
ได้ผมได้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวงัดใช่ปะ เลี้ยวเลี้ยวงัดจ้ะโอเค
ร้านไหนให้ไปเติมไหมผมเจอละ
ไม่ต้องเอ้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่ได้นะร้านเนี้ย
ลองไปดูหลังสอนอ
ตัดตัดไฮไลท์หน่อยตัดไฮไลท์หน่อยทั้งชุบทั้งตีตัดให้หน่อยไอ้จอยเอาให้หมดละ
เกมงัดใช่ไหม
ตัดตัดไฮไลท์หน่อยปั๊มนี้เอาไฮไลท์นะขอเลยขอเลยขอเลย
เกมน่าจะเข้า
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ตัดไฮไลท์ปั๊มนี้
มาใครเพชร
ไอ้เหี้ย
คนเดียว
กูเอาให้หมดละ ชุบก็ชุบไอ้เหี้ยตีก็ตี
มีรถไหมพี่จอน
ก็คือถ้ากูไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยจอยจอยจอยไฮไลท์เลยปั๊มเนี้ย
ของแบ็คไปขับไหม
ปั๊มปั๊มนี้คือแบบ
เดี๋ยวพี่ไปรับก็ได้พี่
ใครชุบอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนอยู่อะไรไหนมา
ตีไปสี่ห้าตัวอ่ะดูเลย
ฮะ
ห้าตัวชัวร์
ครับใช่
เออเดี๋ยวเอา จี ดี โอ พี่ไปพี่เทรดกุญแจ พี่เอาบีเอ็ม
กูตีไปห้าเฮ้ย
ทำไมปืนมัน
อย่าอย่ามี
จี ที โอ ใครวะที่เองอ่ะ จี ที โอ
ชุบเท่าไหร่เมื่อกี้กูที่พี่รู้ว่าพี่ชุบไปพี่ชุบไปเลี้ยวสองรอบอ่ะ ไอเลี้ยวเซ็งเลยอ่ะไอ้ใครปล่อยเลี้ยวนอนอย่างนานเลยกูชุบเลี้ยวสองรอบไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ ไอ้นอนนานยังไม่เท่าไหร่แต่แต่แต่ ไม่ชอบเลยไอ้ไอ้ช็อตที่แบบว่าเพื่อนนอนตายอยู่แล้วมึงวิ่งมาปุ๊บมึงเหยียบศพข้ามเพื่อนเพื่อไป burst เลยอ่ะงงไหมไอ้ภาพเนี่ยกูไม่อยากเห็นเลยเอาตรงๆอ่ะ น้อยมึงผ่านอย่างน้อยมึงเหยียบศพเพื่อนคือมึงต้องอุ้มไหมเอาตรง
รถแล้วใช่ไหม
ไม่มีพี่น้องแย่แล้วทีจี ไม่แต่อันเนี้ยภาพเดิมแต่ดีที่พี่เอาพี่เอาให้สอง
เยอะเลยภาพภาพแบบเหยียบศพเพื่อนอ่ะ
สมมติเมื่อกี้ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ตีสองคนนั้นตายอ่ะแล้วแล้วแล้วเราตายแล้วพี่ตายอ่ะ
ไอทีไอทีไอที
พี่หันไปเห็นข้างหลังเพื่อนล้มสามคือเราแพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ดูนะ
เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่เอาให้สองตัวนั้น
เวอร์หกนาทีห้าที
โอ้ยเหี้ยตีจะสิบสูงห้าสิบใบครับอันนี้เอาเล่น
โอเวอร์สามนาทีโอเวอร์สามนาทีพี่เผามั่ว
เออก็เลียก็ยืนไป
ไม่เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาของที่พี่
พี่ชุบไปกี่คนวะพี่ชุบไปสามป่ะ
ที่โอเวอร์ที่โอเวอร์
กูร้านเสร็จเดี๋ยวกูต้องไปโอเวอร์อยู่แล้ว
พี่ตีไปห้าแค่นั้นน่ะ <laughs> ตีห้าชุบสามไม่เลี้ยว <laughs> ไล่เลี้ยวไปนอนโคตรนานแล้วพี่คือแบบแล้วกูคือพี่อ่ะประเด็นน่ะมันอยู่ไกลด้วยไงคือกูนัวอยู่ตรงนี้ที่หน้าปั๊มแต่เพื่อนตายหลังปั๊มเข้าใจป่ะคนที่อยู่หลังปั๊มมึงก็ต้องเอาเพื่อนดิไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบมึงวิ่งข้ามแล้วไปเล่นต่อแล้วมึงตายอันเนี้ยคนที่แบบนอนตอนแรกอ่ะมันจะโมโหอย่างเจเลี้ยวเห็นนะไอ้เหี้ยมึงวิ่งวนศพเพื่อนแต่มึงไม่เอาอ่ะคือพี่อยู่ใกล้ใครหมายถึงนะถ้าพี่อันเนี้ยถ้าพี่อยู่ใกล้ใครอ่ะแล้วถ้าแบบพี่ไม่โดนศัตรูตีอ่ะพี่จะชุบเว้ยแต่ถ้าพี่โดนศัตรูตีอ่ะแล้วพี่แบบอยู่ใกล้คนนั้นนะกูคือกูก็ต้องสู้เขาจะอารมณ์ปะไม่งั้นไอ้เหี้ยแบบมันมีจังหวะแบบไอ้เหี้ยโดนตีหลังขี้ตายอะไรพวกเนี้ยแบบตอนเราจังหวะอุ้มศพอ่ะมันจะเซ็งเว้ยอันนั้น
เยอะไปปะ
เพื่อนต้องเข้าใจด้วยแต่ถ้าแต่ถ้าแบบมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันไม่มีแบบ
กลุ่มใหญ่
แบบไล่ตีพี่อ่ะพี่กูชุบให้หมดอ่ะใครอยู่ใกล้กูกูชุบหมดอ่ะ
สองนาที
มีกุญแจเหลือปะ
ไปเล่นดิไป
ให้นะ
เขามาเขามา
เอาไว้เช็คหน่อย
เล่นเลยห้าคนนั้นเล่นเลย
เสียเพนเสียเพนเสียเพนขวดนึงแล้วก็เป็นเนตสองอัน
ห้าห้า
เดี๋ยวคนเราคนละแทนอยู่ปะ
นั่นแหละมันใช่มันต้องไอ้เนี่ยดิมันต้องแบบ sense อะไอ้เหี้ยพี่บอกเป็นร้อยรอบแล้วอะมันคือ sense sense ของคนเราอะพี่ชุบไข่ไว้หัวเขียวตอนแรกไอ้เลสปะตัวแรกชุบเลสเสร็จแล้วไปชุบไปชุบไอ้เลี้ยวแล้วก็ลงมาเล่นต่ออ่ะพี่เปิดพี่เปิดการมองเห็นละพี่เผยเผยเผยแพร่คลิปละตัดไฮไลท์ด้วยตัดไฮไลท์ด้วยไอ้จอยให้หมดแค่นั้นนะไม่มีจ่อยเท่ากับแตกพ่ายดีจีเออได้ละ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ